วันนี้น้องหนุงหนิง สไมล์มาแหย่ไข่มดส้มที่ดอย ว้าว นี่ วิวสวยมากๆเลยค่ะ นี่คือวิวบรรยากาศก่อนขึ้นไปบนอ่างนะคะ วันนี้น้องหนุงหนิงมาทัวร์ดอย แก้มอ้วน <laughs> พ่อกำลังทำการแหย่ไข่มดส้ม ก็คือไข่มดแดงนั่นเอง แหย่ที่สวนยางของอุ้ย อุ้ย เบาๆ เบาๆ มีไข่เยอะด้วย เมื่อกี้เห็นสีขาวๆ อะ อันนี้ดอกไม้กวาด เอาไปทำไม้กวาดได้ ไม้กวาดกวาดบ้าน
เว้ย
เบาๆ เบาๆ
มีฮอดแม่เป้งมันพี่หนาน
เอากระสอบมาแหย่แบบเนี้ย ถ้าทางบ้านอีสานก็เป็นสวิงใช่ก็ นี่ หมานๆ วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลย แผนกแหย่ก็แหย่ซะแรงเลย พ่อปะกี่ฮัง
โอ้ย แม่เป้งเต็มเลย
เอ้า ป้อหนานไปไหนแล้วอะ เผลอแป๊บเดียวหายเลย